ยาเวราฟา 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 พระเจ้าเป็นแพทย์ของเรา เราร้องเรียกพระองค์ร่วมกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานร้องเรียกพระนามของพระเจ้า อย่างคนที่รู้จักพระองค์ พระองค์ทรงเป็นยาเวราฟา และพระนามของพระเจ้าแปลว่าพระเจ้าทรงเป็นแพทย์ของเรา พระเจ้าจะทรงรักษา พระเจ้าจะทรงเยียวยาชีวิตของเรา คนคนสบาย คนแข็งแรงไม่ได้ต้องการหมอ แต่ว่าคนป่วยต้องการหมอ และเราทั้งหลายต้องการพระองค์สำหรับความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในช่วงเวลานี้ และเรารู้ว่าฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้านั้นมีพอ พระเจ้าสามารถที่จะรักษา พระเจ้าสามารถที่จะกระทำการอัศจรรย์ พระเยซูคริสต์ได้ทำงานร่วมกันกับพระบิดา โดยรอยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ ที่ไม้กางเขนนั้นพระองค์ได้ทรงหอบเอาโรคภัยไข้เจ็บของข้าพระองค์ทั้งหลายไปทำลายสิ้นแล้วที่ไม้กางเขน